สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาแชร์ คลิป สั้นๆนะครับ เพราะว่าก่อนลง map ประเทศเนี่ยก็มาลง map ขำๆสนุกๆนะครับ ก็พอดีลงมาเจอ ป๋าวันป๋าแยมนะครับ แล้วก็มีไลออนมาช่วยด้วย แล้วก็มีท่าน damage เนาะท่าน damage ใช่ไหมใช่ท่าน damage นะครับ แล้วก็ใน map เนี่ยก็มีฝั่งตาช่างตาโลกนะครับ แล้วก็มีรัฐมนตรีของตาช่างมาเนี่ยก็สู้กันสนุกดีนะครับ ก็ค่อนข้างสูสีเนาะ ไม่ได้ไปตีพวก ระดับ เวอร์เวอร์อย่างธานอสอย่างคิงตาช่างนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้นะครับ ให้ดูทหาร ก็กดเยอะนะครับ ทหารทั้งหมดตอนนี้ผมมี 130,000นะครับ แล้วก็ทหารบาดเจ็บ 360,000นะครับ การใช้ทหารก็เยอะมากนะครับ แล้วก็ทหารสำรองนะครับ40 เหลือ 2 นะครับ กดไป 38 นะครับ ก็รวมๆกดทหารกันตีกันไปนี่ประมาณ 500,000 เกือบ 600,000 นะครับ ตีกันสนุกมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาแชร์นะครับ ก็จะเป็นพอดีแชร์เก็บไว้ของทางพี่เวนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ว่า ความ <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ ความโกงของมันแล้วกันนะครับ ความโกงนะครับ ดูนะครับ เล่าเซียนมาตัวเดียวนะครับ ใช้กลงูนะครับ แล้ว ดูนะครับ <coughs> เชียงพ่อสับแหลกจริงๆนะครับ เป็นไงครับ ส่งทหารมา 15,000 นะครับ ใช้ 80,000 รับไม่ได้นะครับ แตก นะครับ ก็ อันนี้ไว้ดูกันนะครับ ว่าเวลาเราส่งทหารเนี่ยจริงๆไม่ต้องส่งเยอะนะครับ ส่งมาน้อยๆนะครับ มาตอดเขาเอานะครับ ก็หมดไปอันแรกนะครับ เดี๋ยวมีอีกอันนึง อันนี้นะครับ ใช้ในรบจริงนะครับ อันนี้ทีม <coughs> เรียกอะไรเนี่ย รู้ทัน นะครับ รู้ทัน สุมาเต็กโชล้างบัฟให้ขงเบ้งนะครับ ก็ได้เทพภาพภูเขาแม่น้ำนะครับ แล้วก็ได้โจโฉกัวต่อเสกปัญญาให้ นะครับ นี่ดูทันไหมว่า เดี๋ยวผมอัดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวขออีกรอบนึงแล้วกัน ขอบคุณพี่เวนะครับที่ ให้อนุญาตใช้ช่องไว้แชร์คลิปนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ไป ช้าๆแล้วกันเนาะ เก็บไว้ดูนะครับเก็บไว้ดูเก็บไว้ ศึกษานะครับใครคนเมฆ ใครคนฟ้านะครับ ส่วน <coughs> โจโฉออกไปวืดนะครับโดนรู้ทันก็หวังหยวนจีซัดกลับมานะครับถ้าเขารู้ทัน สังเกตนะครับที่บางทองไม่สวนเพราะว่าโดน skill ปลุกของโจต่อนะครับ บางทองจะออก skill ปลุกได้ครั้งเดียวนะครับ สุมาเต็กโชโดนโจมตีก็ล้าง buff ให้แถวหลังนะครับคงเพ่งมีปัญญาแล้วก็ออก skill ได้เลย นะฮะ ดูอีกอันนึงนะครับ ทับเขาหลากหลายดีนะครับ อันนี้เรียกผมไม่รู้เรียกทับอะไรเนี่ย ในของปวงชนกับเปิดปัญญานะครับ เจอเซตนี้ไปก็หายเหมือนกันนะครับ ถ้าผมเห็นหน้าหวังจีเหวินสู้พวกสายหลบมานี่เจอเกียงอุยแน่นอนนะครับ จบนิ่มๆครับ 80,000 เสียดายไม่ได้ฮิว ถ้าได้ฮิวนี่อาจจะทหารอาจจะ save มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องกลับไปรีดูอ่ะลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อาศัย แบบนี้นะครับเอาไปดูนะครับ ผมเล่นแรกๆเนี่ยผมก็ เข้าไปส่องเลยนะครับ เขาเล่นขุนพลอะไรกันเขาแก้ทางยังไงกัน เกียงอุย skill ของเย่ก็จะออกปลุกนะครับรีบองก็จะออกปลุกตาม ก็ จบไปอีกหนึ่งอันนะครับ คราวนี้มา อีกอันหนึ่ง นะครับ คราวนี้เขามาเป็นอะไรเนี่ย ปีศาจดุร้ายนะครับปีศาจดุร้ายนะ ที่ผมเอาโจโฉ limited ลงนะครับเพราะว่าผมอยากได้ กลางเกาะนะครับเหมือนที่เกาะหินนะครับที่เล่าปี่มีอยู่ บับไปแล้วนะครับดูของเบ้งนะครับ ดอกเดียวครับของเบ้งแรงโคตรนะครับนี่ยังไม่ได้พัดของเบ้งนะครับ ดูอีกทีหนึ่งเนาะ คือจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยคิดนะครับว่าจะมาเล่นของเบ้งอันนี้บอกเลยเพราะว่าตัวผมเนี่ยไปทางสายกายแล้ว แล้วก็ จับพลัดจับผลูมานะครับ เล่าปี่ buff skill ปลุกไปก่อนแล้วนะครับ สมบัติโชค buff เข้าไปอีกครับ buff เข้าไปอีก ล้าง buff และ buff เข้าไปอีก โจโฉเสกปัญญาแล้วนะครับภาพภูเขาแม่น้ำของเล่าปี่ล้าง buff เรียบร้อยนะครับ ก็ จริงๆก็สนุกดีนะครับลองมา map แล้ว เรียกว่าอะไร ลอง อันนี้นะครับอันนี้เขา ตัวนี้ก็แข็งมากนะครับ ส่งมาพอดีกันบ้านทันนะครับลองดูนะครับว่าเขา ใช้ต่างโต๊ะมานะครับ 20,000 กับ 90,000 นะครับ อันนี้ก็เชียงครับ สับเลเทมา นะครับ ก็ คุ้มอยู่นะครับเพราะว่าถ้าส่งมาตัวเดียวเนี่ยเราต้องเสียใช้ทหารหลายตัวในการโฮทับเขาไว้อะมันทำให้เราบุกไม่ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแท็กติกที่ดีนะครับถ้าใครมีต่างตัว SP ส่งไปตัวเดียวนะครับ โดดเลย 20,000 เนี่ยผมว่ามันดึงเวลาแล้วก็ save resource ได้ดี ก็จบไปประมาณนี้นะครับก็ความมัน ก็สนุกนะครับนานๆที่จะได้เล่น map สนุกสนุกแบบนี้นะครับบางที เราผู้เล่นนะครับก็อาจจะต้องลงไปหาประสบการณ์นะครับลงไปตีเปิดหน้าตีเลยนะครับจะได้ฝึกสมาธินะครับฝึกการโยกฝึกการหลอกนะครับเพราะว่าจากที่เห็นเนี่ย โอ้โหทหารนี่ใช้เยอะมากนะครับ เนี่ยทหารเจ็บเนี่ยมันมีเมืองเนี่ย250,000นะครับก็ตีกันแบบกระจุยกระจาย ก็จบประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจพิเศษนะครับ เอามาให้ดูกันว่าทัพที่ผมใช้ตอนเล่นจริงๆ มีทัพประมาณไหน ก็จบเท่านี้ขอบคุณนะครับ